เป็นขาว เอ้ย เขียวขาว กดนิดนึง
อืม
ขาวดำคือเปลี่ยนได้
อืม
เหมือนเขียนหนังสืออะค่ะ ขาวดำเปลี่ยนได้ อันนี้ก็แปลตาม หยุดตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่จะหยุดตรงนี้ง่ายกว่า ส่วนมากคน อันนี้คือเปิดปิด
อืม
อันนี้เหมือนการเปิดปิด กดอะค่ะ ลองไหมคะ ลองไหม
แล้วแล้วเปลี่ยนโหมดนี่เปลี่ยนยังไงคะเปลี่ยนไปสมมติเราจะไปเซตค่าอื่น
อ่ะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไป อันนี้คือปุ่มนี้ ตัวนี้คือปุ่มนี้
ค่ะ
อันนี้วิธีใช้ เอาไปใช้แยกได้ คือเวลาพังมันก็จะออกจากกัน อันนี้ไปแล้ว มาที่ตัว vacuum ตัวนี้ค่ะ เปิดมามันจะมา control ที่นี่อย่างเดียวเลย เปิดมาที่นี่ ตัวที่หนึ่ง vacuum อะค่ะ เราเซตที่สามร้อยตัวนี้ หนึ่งพัน
พันหนึ่ง
ตัวนี้เราเซตร้อยเจ็ดสิบห้า heating bar อยู่เท่านี้ หมุนลงมาอีกค่ะอ่ามันไม่เชื่อม cooling cooling เราเซตด้านหน้าค่ะ กด start stop อันนี้คือปิด
คุณ cooling ปกติจะตั้งที่สิบองศานะคะ โดยโดยโดยงานปกติที่เราใช้งานนะคะ
เดี๋ยวเบียร์ตั้งให้เป็นห้าดีกว่า
อืม
เอาเอาแบบครอบคลุม ทีนี้ตัวนี้มันทำติดลบได้
ลบได้ถึงสิบองศา
สิบ
อื
แต่ถ้าจะแต่ถ้าจะทำต่ำกว่าศูนย์ก็ต้องใส่พวกเอทิลีนไกลคอลหรืออะไรแทนน้ำอะนะคะ
ม
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นน้ำแข็ง
อืม
เอาหกก็ได้ค่ะ กด start
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาทำทำไอ้พวกที่เจอความร้อนไม่
stop อันนี้คือ set
ได้
ใช่ค่ะ
set
ก็ได้
set อุณหภูมินะคะ อันนี้สตาร์ทมันวิ่งขึ้นไปแล้ว ก็จะโชว์ว่า actual ตอนนี้อยู่ที่สิบ set temp เราอยู่ที่หก
อืม
ค่ะ
ทีนี้คือที่บอกไม่ต้องเปิดทิ้งไว้ก็ทั้งหมดคือเปิดรอบเดียวได้
อันนี้อันนี้เปิดทิ้งไว้ถ้าเป็นรุ่นนี้
เปิดทิ้งไว้กี่นาที
สักสิบห้านาที
เปิด cooling ก่อน ให้อุณหภูมิมันเย็นได้ที่ก่อน
จริงๆแป๊บเดียวเองค่ะเมื่อกี้พี่มาเปิดลงสิบละ
เหมือนที่เราเคย
เพราะว่าเป็น cooling ต่างประเทศ
อ่า
มันเป็น cooling Blue Chip
แล้วมันต้องเติมน้ำเติมดูระดับตรงไหนคะ
เติมน้ำด้านบนตรงนี้ค่ะ
เลื่อนออกมาเลยเดี๋ยวเราดูให้ไหม
มีล้อไหมไม่มี
มันมีล้อ
ไม่ได้
ล้อนะ
ค่ะ มันมีล้อด้านหลัง
ยก
วี ไอ พี
ยกขึ้นด้านหน้าแล้วมันมีล้อเขาแล้ว
ตัวเล็กแต่น่าจะหนัก
ยกขึ้นด้าน
เติมน้ำ
มีค่ะข้างหน้านี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เดนน้ำออกด้านหลัง เนี่ยค่ะ
ก๊อก
เหมือนแอร์น้อยๆอ่า
เปลี่ยนน้ำสักเดือนละครั้งก็ได้ เวลาใส่น้ำใส่ให้ระดับขึ้นมาสูงเลยนะคะ
ถึงไหม
ถึงถึงแม็กของเขาสีดำ
จะมีลูกลอยแดงๆอยู่ค่ะลงอ่าถ้าเห็นด้านล่าง
น้ำนี่ต้องเป็นน้ำเกรดอะไร
น้ำน้ำกลั่น
น้ำกลั่นไม่ก็
น้ำกลั่น
อาร์ โอ ค่ะ
ใช่
กลั่นนะไม่ใช่น้ำก๊อกน้ำก๊อก
น้ำน้ำอาร์โอ กัน
ต้องบอกต้องถามให้หมดเดี๋ยวคนอื่น
เนี่ยลอย
ถ้าถ้าไม่เป็น
ไม่รู้
อันนี้น้ำเข้า
เป็นน้ำก๊อก
ตะข่าย
มาแล้ว จริงๆมันแป๊บเดียวไม่ถึงสิบห้านาที แต่สักสิบห้านาทีดีกว่า ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ
น้ำ
นานๆก็ได้ เสร็จแล้วตัวนี้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เราตั้ง pressure เหมือนกันค่ะ ปั๊มกดขาวดำเราตั้ง pressure Save อันนี้ อาร์ พี เอ็ม เราตั้งได้สองทาง Heating Bar เราตั้งได้สองทาง Cooling อยู่ข้างล่าง ปกติก็จะตั้งสามตัวนี้ถูกไหมคะ เวลากด Start ตรงนี้ค่ะ เมนูตรงนี้คือด้านบน เราก็เลื่อน อ่ะ มี Solvent Library วันนี้จะกลั่นน้ำใช่ไหมคะ แต่ไม่ทราบว่าจะตั้งเท่าไหร่ เราที่ ห้าสิบ เราเริ่มที่หนึ่งที่ ห้าสิบ ไปที่ Solvent Library เลยค่ะ กดปึ๊บ กดเข้ามา เอาใหม่ หมุน เอาใหม่กัน มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้ค่ะ คือจะมีเมนูอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ให้สีเขียวมันวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็หมุน พอหมุนปุ๊บ กดโอเคค่ะ ก็จะลงมาด้านล่าง แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าไปข้างใน อ่ะ เราก็เลือกน้ำเลยืค่ะ
อ ม
มีทั้งหมด สี่สิบหก ชนิดในนี้นะคะ
โอ้
มันค่อนข้างครอบคลุม
อ๋อโอเค
น้ำกดโอเค
อืม
เขาก็จะตั้ง vacuum มาให้เลย
โทษทีนะคะ
ตอนนี้แต่ตอนนี้ดูก็ง่ายพอเวลาทำเอง
เดี๋ยวขอไปที่
<laughs> ไม่รู้
เดี๋ยวต้องมีผู้หญิง
คือตรงเนี้ย
ในเนี้ย
ที่เราต้องการเลย
ต้องเราต้องกางกระดาษแบบเราเป็นอะไร
ใช่
อันนี้มันลิงก์กัน อันนี้คือ heating bar อันนี้คือ cooling ตัวนี้มันลิงก์กัน cooling เราแจ้งให้เขาทราบหน่อยว่ามันคือ ห้า องศา หก องศาที่เราตั้ง เฉพาะ cooling
อืม
ตั้งไว้เลยก็ได้ถ้าไม่เปลี่ยนนะคะ
อืม
ตรงนี้มันลิงก์อยู่แล้ว เราก็ลงมาเลือกที่เป็นน้ำอะค่ะ
อ่านี่ไงเดือดละแป๊บเดียว เร็วมากเลย
อ่าเขาก็จะบอกว่าตอนนี้
อ่ะ
pressure อยู่ที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
องศาที่อุณหภูมินี้นะ
อืม
เดี๋ยวพอมันขึ้นถึงห้าสิบ มันจะไม่ใช่ สามสิบห้า แล้ว มันจะแปรผันตามกัน
อืม อืม
ทีนี้เราก็จะทำงานแล้วใช่ไหมคะ เอาอันนี้ออกมา ตัวนี้ วิธีการเอาออกค่ะ ก็ไม่ต้องทากรีซนะคะ
อืมไม่ต้องท
ไม่ต้องทาค่ะ ตัวนี้
อ
ใช้ตัวนี้ดันเข้าหาตัว
ื ม อืม
ตัวคลิปมันจะเป็นเกลียวอะค่ะ
ดันมันจะค่อย
มันจะมีหมุนลงกับหมุนขึ้น
อ๋อโอเค
ๆพอพอเข้ามาปุ๊บ อย่าเพิ่งฝืนเอาออกนะ ยกนิดนึงอะค่ะ
นั่นน่ะดิกำลังจะถามราคาอยู่ว่าเท่าไหร่
ก็เอาออก
ำต้องเป็นฟาสเฉพาะหรือเปล่าคะ
ขวด อี แวปขวดอี
อันนี้ไซส์ยี่สิบเก้า
แวปนี่ประมาณ
สามสอง
สองพันกว่าบาท
อ๋อโอเค
แบบฟาสตัวอื่นๆยี่ห้ออื่นได้ไหม
ขวดนี้ใช่ไหม พันสองพันสองพันโอเคอยู่
เราความหนาใช่ไหม
โอ้ซื้อได้ซื้อได้
สองพันโอเคอยู่
แหม
คำนวณมาแล้ว
ทำแตกได้
จริงๆแล้วมีมาให้สองไซส์ก็คือ
ไม่เป็นไร
ห้าร้อย กับ ห้าร้อยมิลลิลิตร กับ หนึ่งพันมิลลิลิตรนะคะ
เออมีมาสองไซส์อะค่ะ
อืม
นี่หนึ่งลิตร นี่ห้าร้อยมั้ง
ราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
มีแค่อย่างละอันเหรอ
ไม่เยอะค่ะสองอันสองอันนี่แหละก็ต้องซื้อ
ใช้ได้สอง
นี่ก็จะแพง
เพิ่มมาเยอะ
มีอย่างละสอง
อันนี้งานใครต้องซื้อ spare ไว้นะคะ
ใช่
ก็งานใครอาจจะต้องซื้อเก็บไว้
ต้องซื้อ spare
ให้ทุกคนซื้อ
เออ
ไว้
มาเอง
ใช่
<laughs>
พอเสร็จแล้วก็จะ
น้องแล้วใช้ของยี่ห้ออื่นได้หรือเปล่านอกจาก
แต่ว่าจอยต้องเข้า
ใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
เป็นจอยมาตรฐานค่ะ เก้าสามสอง
ใช้น้อยๆก็
บัว
อัน
เป็น
นี่
นี้
มากกว่า
อันนี้
รักษากันด้วยชีวิตนะ
อันนี้เฉพาะบริษัทบูชีหรือของบริษัทอื่นมี
ห้าร้อยได้ความ
อันนี้ต้องเฉพาะของบริษัทหรือของที่อื่นมีคะ
หนึ่งจุดแปดมิลที่บอก
ไม่ไม่เอ่อเฉพาะบูชี
สเปรย์ได
ยี่สิบเก้าทับสามสองค่ะ
หรือเปล่า หรือของที่อื่นก็มี
ที่ที่อื่น
มี
มาตรฐาน
มาตรฐาน
ยี่ห้ออื่นก็ได้ค่ะ แต่ยี่ห้ออื่นก็จะหนาไม่เท่าของต้องเป็น
ยี่สิบเก้า
ยี่ห้ออื่นก็ได้ไง
อะไรนะคะ
ฮะ
อ๋ออ่าโบโลซิลิเกต
โบโลซิลิเกตอันนี้ยี่สิบเก้าทับสามสองนะคะไปใช้ยี่ห้ออื่นได้
อ๋อ มันเป็นมาตรฐาน
ใช่ ทีนี้เมื่อกี้เราออกใส่เข้าไปใหม่
ติดหัว
เอาใหม่นะ
แล้วทำไมมันเข้าได้เลย
หมุนนิดนึง เอาใหม่นะคะ
อาจ้ะ
เวลาเอาออกจับคอแล้วก็หมุนเข้าหาตัว
อืม
มันจะดันออกมาแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็เอาออก
อืม
เวลาเอาเข้าไปอะค่ะ
อืม
หมุนนิดนึงนิดนึงแล้วก็มันอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยแน่น แต่มันไม่หลุด จับนิดนึงแล้วก็หมุน
ให้มันให้มันขึ้นต้องมีส่วนแทน
น้อง
แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ
ไอ้ความดันอะไรมันจะทำให้มันตึงอะไรไหม
ใช่
มันต้องปล่อยอากาศอะไรก่อนไหมเวลาหมุน
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำงาน
อันนี้ยังไม่ทำงาน
อันนี้สาธิตง่ายๆ เข้าออก โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
อืม
แต่ทีเนี้ยเวลาเอาเข้าไปอย่าแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมันไปบีบแก้ว
เดี๋ยวแตก
เอาแค่แค่แค่อย่างเงี้ยหลวมๆลองไหมคะลองไหมถ้าไม่ลองค่ะ
ตั้ง อ่ะค่ะเอาเนตรอ่ะ
ลอง
อ่ะ
พันสองพัน
กระเป๋า
หมุนเข้าหาตัวค่ะ
นี่เราตังมาวันนี้
แค่หลวมๆนิดนึงวันหลังถ้าสติ๊กเกอร์
ฝากฝากพี่เบียร์
กลัวเนาะ
เกลือที่ว่า
เออมันมีความรู้สึกแบบ
อ๋อ
เกินแล้วมันพัง
มันแบบ
มันแตกง่าย
แค่เอาออกยาก
ไม่กล้าหมุน
ทีนี้อันนี้หมุนแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าจะล้าง
จ้ะ
เมื่อกี้มีคนถามเรื่องล้างค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เอาออกก่อนเอาขึ้นค่ะ part นี้ล้างได้ค่ะ ตัวนี้ stopcock อันนี้คือเปิดวาล์วให้ release อันนี้คือปิด อันนี้เอาไว้ดูดตัวอย่างเข้าโดยที่ไม่ต้องถอดฝา เราเอาตัวนี้ก่อน วิธีถอดอะค่ะหมุนเข้าไปให้สุดเลย เวลาจะล้างถ้ามันปนเปื้อนเยอะๆนะคะหมุนเข้าไปให้ได้ที่สุด มีปุ่มตรงเนี้ยค่ะ กด แล้วก็หมุนต่อ
บอกน้องมาช่วยล้าง
หมุนทั้งที่ยังกดอยู่นะคะ
หมุนไปเรื่อยๆ เอามือแบบเนี้ยค่ะ
มันจะดันออกมา
มีมีคู่มือภาษาไทยมาให้ค่ะ
อืมอืม
อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงออกมา
อ๋อเดี๋ยว
ล้างได้เลยค่ะ
ตอนตอนใส่
อันนี้อีกกี่บาท
อันนี้เท่าไหร่
ล้างใช้อะไรล้างฮะ
ล้างน้ำซันไลต์ล้างเท่าไหร่
อันนี้ประมาณสามพันกว่าบาท
ใช่แต่ได้อยู่
ไม่จะจะได้เตรียมตัวไว้
ถ้าไม่ถอดมันจะไม่แตกแต่ว่า
ไม่ต้องล้างสรุปคือไม่ต้องล้าง
ไม่ใช่ ให้บริษัทมาช่วย
ถ้าไม่ถอดเลยอะค่ะ มันจะติดอยู่ข้างใน
อืม
ถ้าเป็นนานๆ
อืม
แล้วเวลาที่ช่างเขามา maintenance น่ะ ถ้าเขาไม่ออกเขาต้องทุบ
แล้ว
ไม่แตก
ก็เสียตังค์
แล้วบริษัทมา maintenance
บริษัทจะต้องเสียตังค์
มี maintenance ไหมฮะ ทุกหกเดือนหรือทุกหรือแต่ละปี
ใช่
มี พี เอ็ม อยู่ค่ะ มีมีก่อนหมดก่อนก่อนหมดประกันจะมีช่างมาดูแลให้
ใช่
อ๋อ แต่ไม่ใช่มาแต่ละปีแต่ละปีก็
หลังจากรับประกันจะต้องจะต้องซื้อ พี เอ็ม เป็นรายปี
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วงระหว่างรับประกันเนี่ย
ปีนึงอะปีนึงปีละครั้งค่ะ
อ๋อโอเค
จะลอง
เพราะว่ามีรักษาปี
อ๋ออีตอนเอาอีตอนเอาเข้าไม่
บริษัทบริษัทจะล้างปีละครั้ง maintenance ปีละครั้ง
เดี๋ยว
ไปนี่เป็นคน
ที่บอกว่า
direct sample นี่คือใช้ทำงาน
ไม่ใช่ อยู่ในค่า maintenance ไอ้ช่วงสามปี
ถ้าถ้าช่วงสามปีก่อนหมดประกันปะ
ช่วงสามปี ช่วงสามปีเขามา maintenance ปีละครั้ง
ปี
เออ แต่หลังจากนั้นค่อยว่า
เดี๋ยวไปจดในนั้นก่อนแป๊บนึงพี่ในใบในใบตัวเนี้ยค่ะ ตอนรับประกันอ่ะ
โอเคเดี๋ยวอาจจะเพิ่ม
กำกับว่าน้องน้ำ
ไม่ต้องเซ็นหรอก
สัญญา
เอา
สัญญาว่าทุกสาม
มาแน่นอนค่ะ
อ่าได้ ก็คือมา maintenance ทุกปีปี
ได้หมดแล้วเราจะลอง
ละครั้ง
run จริงแล้วนะคะ
อาจจะ
รอพี่เกอร์แป๊บนึง
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใช้อันนี้ให้ดู ตัวนี้เอาเข้าออกปกติอะค่ะ ด้านนี้เคลือบพลาสติกเอาไว้อะค่ะ เห็นขุ่นๆแต่เขาเคลือบพลาสติก อันนี้ก็คือไอของตัวอย่างที่วิ่งขึ้นมาไม่ควรจะเกินนี้ พอมันเกินนี้มันก็จะวิ่งเข้าท่อดำอะค่ะ ก็จะมีน้ำมาเกาะด้านหน้า
จะเข้าไปในปั๊ม
เราก็ล้างก่อนล้างเมื่อกี้ขวดนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไง
ไอ้กลมๆนี่เท่าไหร่คะเผื่อมีคนทำแตก
สนสนใจสนใจไม่หมดเลย
สามพันห้าประมาณนี้ค่ะบวกลบ
ไอ้วงเนี่ยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ อันนี้นะคะสามพันสามพันห้าถ้าคอนเดนเซอร์ประมาณสามหมื่นค่ะ
คอนเดนเซอร์แพงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
เราคงไม่ทำแตกหรอก
แปะกาวไว้
คอนเดนเซอร์จะเป็น part แก้วที่แพงที่สุดนะคะ
ยิ่งเขียนยิ่งมีคนใช้ไม่ต้อง
ตัวเนี้ย ทาง part
เหมือนเหมือนโรงแรมอะที่แบบว่า
แล้วแล้วส่วนของรับประกันนี่รวม
รับประกันไม่รวมเครื่องแก้วไม่รวมซีลยาง
เพราะมันถือว่าเป็นไอ้วัสดุแตกได้
ระวังมากก็ไม่ไหวมันจะสั่น
ทีนี้ทำเลยไหมคะ
ทำเลย
โอเค
อ่ะ
กดสตาร์ทค่ะ
อันนี้เราจะทำอะไร
ยัดน้ำ
โอเค
ทีนี้กดสตาร์ทมันไม่ลงเอง เพราะว่าเบียร์เซตเอาไว้
อ๋อ ให้
เดี๋ยวเบียร์เติมตัวอย่างทางนี้ จะเติมตรงถอดออกมาเติมก็ได้นะคะ
อืมอย่าถอด อย่าถอดเลย
ทีนี้เราก็เติมทางนี้ได้ค่ะ
อืมเออ safe ดีเนาะ โอเค
ต้องเปิดปั๊มก่อนนะคะ ให้ดูด
เปิด
เปิดปั๊มไม่ใช่อยู่ไม่เปิดแล้วมันมันจะไม่ดูด
อย่างนี้เรา
เอ๊ะทำไมไม่ดูด
เพราะว่ามันดูดโดยการใช้ vacuum ด้านในอะค่ะ เป็นตัวช่วย
ถอดได้หมดค่ะ
ถ้าสมมติว่าเป็นตัวอย่างอื่นเราก็ต้อง
เออใช่
ด้วย
เราไม่ควรใช้ท่อดิในเรา
ใช่
เออใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติเนตรทำพี่ทำต่อก็เรียบร้อยเลย เจ๊งเลยคอนเลย
ก็ใช้วิธีการถอดขวดแล้วเติมตัวอย่างเอาอย่าใช้วิธี
โอเค อ่า
เพราะว่าล้างคอนเดนเซอร์
เออ
ถ้างั้นทุกคนก็ไม่ควรใช้ปั๊ม
อันนี้น้ำมาแล้ว
ดูด
เออ ใช่
แล้วที่บอกว่าไอมันจะขึ้นไปสองใน
นี่ไง
สามหรือว่าเต็ม
ขึ้นละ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 
มันขึ้นอยู่
มันเดือดเพราะความดัน
จากไอไอที่ขึ้นเหรอคะ
ความดันต่ำมันก็เลยเดือดใช่ไหมความดันต่ำ
ขึ้นไปเกินสุดเนี้ยเราแก้ไขยังไงคะ
เราต้องลด pressure เอ้ยเพิ่ม pressure
เพิ่ม pressure
หรือไปปรับความเร็วให้ต่ำลงแล้วแล้วก็หรือปรับตรงเนี้ยให้น้อยลง แต่ตรงนี้มันช้าไงคะ pressure ง่ายสุด วิธีปรับตรงนี้ปรับ pressure ได้เลย
ขณะทำงานใช่ไหม
อันนี้เห็นขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ เราจะปรับ pressure เราไปที่ edit ก่อน ให้เป็นขาวดำแล้วก็ปรับ อย่างเช่นเดี๋ยวเดียวโชว์ให้ดูอะค่ะสักยี่สิบเก้าเดี๋ยวมันจะยิ่งออกขึ้นมาเยอะขึ้นมาอีก
จะเดือด
อ่ามันจะเดือดเร็วเนี่ยออกมาแล้ว
อันนี้ที่เห็นเป็นน้ำนะคะ
แต่มันก็ยังไม่เกินนะ เพราะว่าตัวนี้มันเย็นนะคือยิ่งเย็นยิ่ง trap ได้ดีอะค่ะ ก็เลยให้ต่ำไว้หน่อย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ามาแล้วอันนี้เป็นน้ำค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เราปรับตรงนี้ได้ถ้าเราอยากอยากเร่งตรงนี้ หรือว่าปรับตรงนี้ edit แต่คนจะไม่ค่อยชินปรับทางนี้ค่ะก็จะปรับตรงนี้
ขออีกทีว่าตั้งแต่หน้าจอปกติแล้วขึ้นมาที่ edit ทำไงนะ
อันนี้ปกตินะคะ กด edit
แล้วมันขึ้นไหนมัน
เราถ้าเราจะ set pressure เราก็วิ่งขึ้นไปที่ pressure แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็หมุน เช่นตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็ save ลองไหมคะ
ลองค่ะ
อ่ะไปลองไป
มันหน้าจอปกติแล้วก็กด
edit
แล้วมันบอกไงว่าตรงไหน edit คือกดยังไงมันก็ขึ้น edit
กดสองครั้งป่ะ
กด edit ก่อนค่ะ
edit จนนั่งดำใช่ไหม
แล้วถ้าจะ set vacuum ก็ก็ก็ edit อีกหนึ่งครั้งให้เป็นขาวดำ
อ่าขาวดำเสร็จแล้วก็หมุน
กดหนึ่งครั้งแล้วหมุน
แต่พี่จะต้องอย่างน้อยคือต้องรู้ก่อน
อันนี้ก็คือหมุน pressure
ใช่ แล้วก็กด save
กด save
ถ้าเป็น mix
อันนี้
แล้วถ้าจะเปลี่ยน rotation speed edit edit
edit
หมุนลงมาที่หมุนลง
อ๋อ
อ่า
ใช้การ
ก็คืออันนี้ใช่ไหม
ตัวเลือก
ใช่
อันนี้
หมุนเป็นตัวเลือก แต่ถ้าจะแก้ค่านั้นๆต้อง edit
ต้องกดซ้ำใช่
อีกรอบหนึ่ง
สมมติอันนี้
ขาวดำเกิดขึ้น
ใช่
สมมติว่าจะขึ้น
แล้วก็หมุนเออ
อ่าแล้วก็ edit
จากนั้นก็ edit แล้วก็ edit รอบนึง
ปกติใช่ save แล้ว ตอนนี้เป็น ห้าสิบสอง แล้ว
ก็จะอันตัวนี้
หรือจะหมุนตรงนี้ก็ได้นะคะ ง่ายกว่า แต่ pressure เนี่ยต้องปรับตรงนี้เท่านั้น อันนี้มาแล้วอะค่ะ ไอขึ้นมาแล้ว
ไอขึ้นมาสูงสูงๆเพราะสาเหตุจาก pressure ต่ำด้วย
สูงขึ้นไป
สาเหตุเพราะว่าไปลด pressure ตอนแรก
อ๋อ
จะได้มันต่
ตรงนี้ปรับ pressure ขึ้นอืม
มี detect ไหมคะว่าถ้าน้ำสมมติมันระเหยสมมติเราตั้งอุณหภูมิสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าน้ำมันระเหยอย่างเงี้ยเครื่องมันมันมันจะขึ้นมาว่าต่ำกว่าระดับน้ำแล้วมันจะ
ฟิวมันจะตัด
อ๋อมันตัดอัตโนมัติให้
เดี๋ยวเรียกของกลับมาที่นี่ใหม่นะคะ maximum สูงสุดได้ สองร้อยยี่สิบ องศาใช่ไหมคะ ตอนนี้มันเขียน maximum เก้าสิบห้า เพราะว่าเราเป็นน้ำอยู่ เราสามารถปรับเปลี่ยนกดค้าง มี สองร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ และ เก้าสิบห้า เดี๋ยวหมุนมาตรงนี้
มันเดือด
เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้ว แต่ว่าต้องเปลี่ยนเป็น oil พี อี จี oil กดค้างอีกนิดนึงค่ะ อันนี้เป็น สองร้อยยี่สิบ ได้แล้ว ต้องเปลี่ยนเป็น พี อี จี oil ค่ะ แต่ทีนี้กลับมาใหม่ค่ะ น้ำมันไม่ถึงหรอก
น้ำได้แค่ร้อย
เก้าสิบห้าใช่
เก้าห้า
ถ้าเพิ่มไปมากมีร้อนเกินไหม
ร้อนร้อน
ต้องระวัง
ปัญหาถ้าเกิดเซ็ตผิดตั้งแต่แรก
เดือดค่ะ
ถามว่ามันจะมันมันจะตัดอัตโนมัติไหมเพราะว่าสมมติมันแห้งมันไหม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็
ตัดค่ะฟิวจะตัดอัตโนมัติเขาก็เลยมีตัวเนี้ยมาเข้ามาให้
เพราะว่าบางทีแบบเกิดลืมเซ็ตหรือว่าอะไรมีคนทำก่อนหน้านั้น
แต่ เราไม่ควรจะตั้งสูงเกินไปนะเพราะงานเราส่วนใหญ่เป็นงานทาง bio
ยกเว้นคุณมีใครใช้ oil ก็ต้องบอกกันนะคะว่าอะไรเงี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเป็น
มันต้องมีการมันต้องมี logbook อะไรเอา
อันนี้คือเสร็จแล้วเราก็ปิด ถ้าจะหยุดใช่ไหมคะ stop ตัวนี้เลยก็ได้ค่ะอ่ะมัน stop ได้สองทางนะคะ stop ตัวนี้ง่ายกว่า stop เลย มันก็เลื่อนขึ้น คือไฟตกมันก็จะอย่างเงี้ย เราก็ release auto
อ๋อ release
ที่เสียงเนี้ยค่ะ
เสียงนี้คือเสียง release valve
เราต้องรอให้ pressure ออกก่อนเราถึงเอาเข้าออก
อืม
อีกนิดนึงนะคะ ขอสตาร์ทอีกรอบหนึ่งทำใหม่แต่ไม่ลงเองอ่ะทำอีกรอบแล้ว ทีนี้เมื่อก่อนเราจะ release อากาศทางนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อย่างเงี้ยเราก็อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ทำทางนี้แล้วค่ะ เรามีปุ่มนี้
คือน้ำ
Airless
จะมีส่วนลด
กด
จาก dealer อยู่แล้วนะ
คืออากาศวิ่งขึ้นปิดวาล์ว
เข้าใจนิดนึงเพราะว่าทูชีขายมันขาย
กดเนี้ยค่ะ อากาศวิ่งขึ้นปิดวาล์ว
เราจะมีส่วนลดให้ค่ะพี่ว่ามา
คือถ้าพี่กดเนี้ย pressure มันจะวิ่งขึ้น
แน่นอนค่ะแน่นอน
วาล์วมันเปิด เราต้องปิดวาล์วให้เขาด้วย หรือจะใช้ทางนี้ก็ได้
ไม่ต้องห่วงเหมือนกันของใหม่เหมือนกัน
เดี๋ยวน้ำจะขึ้นอีกรอบ อันนี้ก็คือหยุด
ทำไมเครื่องไหนอีก
มันจะ release ไปพร้อมกันเลย
ใช่ เราก็รอแล้วเราค่อยนำออก
อ๋อกำลังทำเรื่อง
เขา release ออกช่องไหน
นี่จะได้แบบ
เขามีเขามีวาล์ว
ได้มาแล้วใช่ไหมอ๋อได้แล้วอืมบริษัท
โดยปกติถ้าเครื่องมันไม่ release
แต่ไม่รู้บริษัทอะไร
ก็จะเปิดแก้วเอาสมัยก่อน
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ทีนี้อยากล้างฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าแก้วขวด
อยากล้างฝั่งนี้ปรับมุมได้ค่ะ วิธีปรับมุมคือจัดตรงนี้ จัดตรงนี้เราก็กดปุ่มเนี้ยค่ะ ปรับมุม
อืมที่บอกว่าก
ดค้างไว้
ถ้า
เวลาใช้ขวดเล็กๆอะค่ะ
กดปุ่มสีดำ
ไม่จมในอ่าง
ค่ะ
ทั้งแถบเลยใช่ไหม
กดมันมันมันกดง่ายอยู่อะค่ะ
ลอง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 
ได้ได้แบบ
ลองลอง
ลองไหมคะลอง
ได้แบบไหน
ลองจับตัวนี้
ลองลอง
จับจับ
ต้องสัมผัสจริง
อ๋อแต่เป็นเฉพาะอันนี้
อันนี้แล้วก็กดกดเราก็หมุน
แล้วก็หมุน
แบบอย่างเดียว
แล้วก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อย
คือปรับทิศทางได้ง่ายโดยใช้ตัวปุ่มสีดำตรงกลาง
ตัวนี้ค่ะล้าง
อ้าวซื้อสอง
ไม่ไม่เขาเอาเฉพาะ evap
อันนี้ล้างนะคะ
คนละรอบเดี๋ยวดู
ก็คือฉีด
ก่อน
แล้วก็บอกฉีดล้างให้ทั่วมันก็จะตกมาที่ตรงนี้ค่ะเราล้างฝั่งนี้ล้างตัวนี้ล้างตรงกลางแล้วเราก็กระบอกฉีดล้าง part นี้เราถอดล้างเอาทั้งหมดนะคะเอาน้ำฝัด อันนี้ก็ถอดออกมาล้างเลย
ขอขอดูวิธี release อีกรอบหนึ่ง release ใส่ไอ้ pressure อีกรอบหนึ่ง
ทาง pressure
เอาคนตั้งสเปคไม่มีใครมาเลย
กดตรง
ต้องกด
ตรง
ตรงหนอง
ที่ว่าจะค่อยๆ
stop มันก็ release เลยอ่ะ
ตอนนี้มัน
ตรงนี้ค่ะ
อะไร
ระหว่างทำงาน
ระหว่างทำงานที่เราจะ release มัน
Airless
เอามันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็กดอืมอันนี้ก็คือ
เปิดวาล์ว
เปิดวาล์วให้มันให้มันค่อยๆขึ้น
ใช่ แล้วเราก็ปิดวาล์ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับตรงนี้ให้สูงขึ้นหน่อย จะได้เห็นภาพตรงนี้มันช้าไป เดี๋ยวพอมาถึงตรงนี้นะคะอ่ะ pressure พอมาถึงตรงเนี้ยค่ามันจะนิ่งปั๊มจะไม่ได้ยินเสียงละปั๊มนิ่งแล้วอะค่ะ ทีนี้อยาก release
ค่อยๆ release อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จะค่อยๆอ่า
แล้วก็กด มันก็จะกลับเข้าไปที่ตัวนี้ใหม่
เรา release เพื่ออะไรคะระหว่างทำงาน
เหมือนกับถ้ามัน bump เนี้ยค่ะ
อืม
แทนที่คือเราตกใจถ้ามัน bump
อืมเวลาบางทีแบบโผ
ใช่ คือเราทำอะไรไม่ถูกก็
ก็ต้องค่อยๆ
เมื่อก่อนก็ต้องมีอันนี้เราก็นี่เลยเราก็ปิด
ไอ้หมุนอย่างนั้นน่ากลัวมากกว่าเพราะมันมีหมุนออกมาปืดออกมาหมดเลยอย่างเงี้ย
ถ้ามัน bump อีกวิธีหนึ่งคือปรับ pressure ให้สูงขึ้นหน่อยไม่ให้มันออกเร็วเกิน อันนี้ก็
ที่ถ้ามันเป็นผงแห้งแล้วเวลา release ปุ๊บอย่างเงี้ยมันผงมันก็แบบ
ไป
กลับเข้าไปข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีโอกาส
แต่ถ้าใช้เครื่องอัตโนมัติมันอาจจะเบากว่านะ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
มันจะแรงดูดมันจะเยอะช่วงแรก
อืม
ทีนี้วิธีหลักการก็คือว่าถ้ามัน bump ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงแม้ library มันจะบอกว่าให้เราเซตที่ สามสิบสี่ มิลลิบาร์ แต่ตัวอย่างมัน bump เราตั้งให้สูงขึ้นหน่อยๆแล้วค่อยๆลดลดเป็น step ของเราเอง โดยโดยที่มาลด manual แบบนี้ค่ะ ลดเอา
อืม
แล้วก็เมื่อกี้มี timer ไปนิดนึงค่ะ เมื่อกี้เบียร์พูดถึงโหมดนี้กับโหมดนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ library เราใช้ wear part พวกนี้เป็นแค่ spare part ว่าสั่ง part ไหนไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวช่างเขารู้ ไปที่เมนู วิ่งขึ้น อันนี้เหมือน shortcut อย่างเช่นเราใช้เอทานอลบ่อย น่าจะใช้ที่นี่น่าจะใช้เอทานอลบ่อยอะค่ะเบียร์เลือกเอทานอลเบียร์กดนี้ มันจะมาอยู่ shortcut ตรงนี้ ก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะ กดเข้ามาได้เลย
ก็คือมันเป็นลำที่เขาเลือกให้อยู่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้
ใช่มันคือโหมดเดียวกัน แต่ว่าเลือกเมนูเอทานอลเข้ามาเท่านั้นเอง ไปที่เมนูใหม่เพื่อทำให้สีเขียวมันวิ่งขึ้น เนี่ยค่ะ อันนี้
แล้ว reset เมื่อกี้นี้ไม่ต้องเซตใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อกี้มันขึ้นเอทานอลด้านล่างด้านล่างมันเป็น reset
เราเซตไว้
เป็นของช่างใช่แล้วก็ ไปที่เมนูอีกรอบหนึ่งอ่าสีเขียวอยู่ข้างบนแล้ว อันนี้ที่ timer ค่ะ ปกติเราใช้ manual เป็นรูปมืออยู่ตรงนี้ timer ถ้าอยากจะใช้ ขึ้นมาละ อย่างเช่นเบียร์ตั้ง ตัวนี้เบียร์ตั้งเซตที่
จริงๆอะค่ะ
หนึ่งนาที timer แค่หนึ่งนาที แล้วก็ ลองทำเลยไหมคะ สตาร์ทปึ๊บมันจะนับทั้งหมดหนึ่งนาทีอะค่ะ แล้วก็จะหยุดเอง
แล้วก็ condense ตกขวด
ตัวนี้ยี่สิบอ่ะเดี๋ยวเขา
มันมีลักษณะของการ
มันจะนับถอยหลัง
การทำ extraction ก็คือเอาเหมือนเอาถุงอ่าเหมือนผักโขมใช่ใช่ใส่ถุงผ้าแล้วก็ใส่เข้าไปนี้ใช่ไหมคะแล้วพอกักเก็บไว้มันใช้เลเวล
คือนับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยอะค่ะถอยหลัง
มันก็จะตัดเอาตัวสารละลายด้านในเนี่ยไปเข้าขวด
เนี่ย bump แล้ว
อืมมันจะ
เนี่ยเกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องปั๊ม
มันจะเกินแล้ว
อันนี้มันเป็นน้ำไง
เดี๋ยวค่อยไล่ออกมา
แม่อะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอ
อันนี้มันเป็นน้ำไม่ใช่เอทานอลไง
ไม่แต่เขาตั้งไว้สี่สิบสองเนี่ยมันก็
มันมันต่ำ
มันต่ำมันต่ำมันก็เลย ยิ่งถ้ามันเป็นพวกสารสกัดเนี่ยมันจะ bump ง่ายมากเพราะมันแบบปนกันเยอะมากเลย
เดี๋ยวใกล้หนึ่งนาทีแล้วค่ะ
มันใหญ่มากเลย
อันนี้ตัวมันสูงเป็นเป็นเมตรกับสองเมตรค่ะ
โอ้
อันนี้ก็เลย
เราชอบ
ใหม่เลยค่ะ
หมดเวลาหมดเวลา
ประมาณสี่เมตรสี่เมตร
ถ้าเราเซตเป็นเมนูของเราเองได้ไหมสมมติ
ไม่ได้
condition ของเราไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เหมือนเครื่องพี่เจียง
หลักๆใช้แค่ตัวนี้นะคะ พวกนี้ไม่ได้ใช้หรอก
เราต้องจดใส่กระดาษหมด
เอาเอา timer ออกดีกว่าเดี๋ยวมีคนแบบผิด
มีปกติหมุนทางเดียวใช่ไหมคะ หมุนสลับได้
อืม
reverse
ลองดูค่ะสิบนาทีเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาที ก็คือไอ้เนี่ยค่ะ
แต่ตึกสะเดาจะเป็น
หมุนซ้ายหมุนขวาเหรอ
ไม่ได้มีส่วนของ extraction อะมีแค่
ใช่
มันเอาไว้ทำอะไรคะหมุนซ้ายหมุนขวา
ให้มันอยู่นิ่งๆว่า
ข้างหลัง
ให้มันคลุกเคล้ากันดีไหม
มันไม่ ทั้งหลอดป่ะ
เหมือนกับถ้าตัวอย่างเป็นของแข็ง มันจะ
มันจะได้อยู่แค่ตรงนี้ตรง
กลิ้งไปกลิ้งมา
จะได้ไม่ไม่ต้องกลิ้งทั้งหลอดใช่ไหม
ทีนี้เบียร์ตั้ง timer หนึ่งนาทีเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้เมื่อกี้เบียร์ตั้งไอตอนหมุนเนี่ยยี่สิบวิ rotation interval ยี่สิบวิเดี๋ยวดูนะคะ เอาเอาเลย
มีหมุนแบบนี้ไหมตึ๊กตึ๊ก
ต้องตั้งตรงนี้ต่ำ
อ๋อ ก็คืออาจจะแค่หนึ่งวิสองวิอะไรอย่างเงี้ย
ๆอันนี้กลับแล้ว
อ่า
เดี๋ยวพอยี่สิบวิมันก็จะ เดี๋ยวพอครบหนึ่งนาทีมันจะเด้งขึ้นเองเหมือนกัน
กลับกลับ
ของเราเข้มข้นมากอยากให้ไปรอบขวดไงเดี๋ยวละลายยาก
มันเหมาะกับตัวอย่างที่เป็นพวกกากๆจะได้กลิ้ง
จะได้อยู่แค่นี้
ใช่อันนี้มาอีกแล้วไม่เป็นไรค่อยว่ากันกลับมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวพอครบก็จะวิ่งขึ้น แต่หลักๆจะใช้ manual กับ solvent library อะค่ะ จะใช้แค่นั้น พวกนี้มันเป็นแบบ มีคนใช้อยู่นะคะ
Advance
แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะ ทีนี้เวลาเปลี่ยนเมนูกลับมาค่ะ อันนี้เป็นไปที่เมนูรูปสมุด กดเป็น manual นะคะ เลือก
ให้เป็น manual เหมือนเดิม
ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าตัวนี้เป็น setting อะค่ะที่เราเซตมาให้หมดแล้วเรื่องของ maintenance ก็จะมีตัวนี้ มีโหมดนี้ที่อาจจะได้ใช้บ้าง แล้วก็มี library ตัวนี้ค่ะ ที่เหลือคือกดกดคือเมนูตรงนี้มันจะเปลี่ยนตาม พอเราสตาร์ทมันก็จะเปลี่ยนอ่าค่ะ นี่ปิดก่อนแล้วกันค่ะ มัน release auto ถ้าอยากช่วยเขาก็ก็ช่วยแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันก็จะ
ถ้าคนใจร้อน
แต่ถ้า release auto คือต้องรอให้มันลงศูนย์ก่อนนะคะหรือว่าค่อยๆดึงออก
ควรจะให้มันขึ้นประมาณพัน
ขึ้นประมาณ
ให้มันหยุดไม่มีสิ่ง แล้วเราก็เอาออกเหมือนเดิมค่ะเอาออกคือ
เมื่อกี้น้องบอกว่าไอตอนใส่อะ
ดันนะคะ
แต่ตอนเจ็บไม่รู้ค่ะ
เราก็ยกขึ้น
ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่ต้องทา grease ตัวที่จะทา grease มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะตัวที่เหลือไม่ต้องทาหมดเลยอันนี้ไม่ต้องทาเหมือนเขาออกแบบมาให้ตัวนี้ช่วยดันอยู่แล้วค่ะ
สิ่งที่เนี่ยที่มันเป็นตัว
เขาทามา
ใช่ก็พวกพี่เป็นเอนไซม์ทั้งหมดมันก็จะโอเคไง
อันนี้น้ำกันน่าจะเทเก็บได้
คือปีหกห้าเนี่ย
ได้ มาจากถังเดียวกัน
ถ้าอันนี้คือใช้ได้เลย ถ้าไม่ใช้นานก็เทน้ำทิ้งเลยค่ะ หรือหาอะไรมาปิดหน่อยก็ได้
หาเป็นฟิวเจอร์บอร์ดหรือ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ก็ได้มาปิด
ตัวนี้เอาไว้ดักไอสารก่อนเข้าปั๊ม
ระยะเวลานี่ได้นานไหมเวลาเราแบบได้นานขนาดไหนได้ทั้งวัน
จริงๆมันจะไม่ค่อยได้เปลี่ยน
ข้ามคืนก็ก็ได้ใช่ไหม
ส่วนมากมันจะไม่เปลี่ยนนะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ยังเร็วนะ
ไม่หลังเนี่ยเขาตั้งตารางทำความสะอาด
ที่นี่คนใช้เยอะ
สั่งทางเน็ต
แค่แค่แค่ตรวจมอนิเตอร์ แค่ติดตามผลแต่สั่งไม่ได้
งั้นสงสัยเราต้องมาโรตารี่กับเอ็นแคปกัน
อ่า
เอาสะดวกกี่โมง
แต่เอาแบบระยะเวลาสูงสุดที่สามารถใช้ได้
ใช่ไหมคะ
ก็แปด
อยากดูสเปรย์ไดกับอันเนี้ย
ประมาณแปดชั่วโมง
อยากดูอันนี้แหละ
เพราะว่าบางทีบางคนไม่ทราบ
เพราะนี้เรา ที่ไม่ค่อยได้ใช้
ใช้ได้เต็มที่
น่าจะเป็นเนตรแต่ใช้อันนี้
อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก
คนน่าจะเป็นปิดใช่ไหมคะ
ปิดปิดสาม
ปิดเปิดเอ้ย
ปิดแล้วพี่
หืม
ปิด
เลือกเลือกเอาว่าจะเอา
เราปิดได้เลยค่ะ พอเรากด stop ตัวเนี้ยพวกนี้มันปิดหมด มันปิดไปแล้ว แล้วเราก็สวิตช์ปิดได้เลย ไม่ต้องเรียงค่ะ
ปิดอันไหนก็ได้
ใช่ ตัวนี้เราก็ปิดอันนี้ก่อน
ปิดอันนั้น
ปิดสีแดงก่อน
ใช่แล้วก็ปิด
ปิดได้ทุกเครื่องปิดได้หมดเลย
ไม่ต้องเรียง
ลืม